หวัดดีหน่อยจ้า หวัดดีหน่อยเร็ว หวัดดีสวยสวย สวยสวยๆ กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แรงๆพามาหาลำไย กลับมาจากทุ่ง เบิ่งหนึ่งจ้า ให้พี่น้องได้เบิ่งลำไย โอ้ยฝนบ่ทันเซาจักเทื่อพายุเข้านี่ ฝนแห้งอีหลี แต่ก็ถ่ายน้องลำไยมานำเสนอจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ผู้ใจดีสุผู้สุคนเด้อจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องลำไยกับลีซอในเด้อจ้ากราบสวัสดีเด้อค่ะฝาก ลำไยกับลีซอไว้นำอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเฮาในเด้อจ้า ฮักน้อง ดูแลน้องในเด้อจ้ากราบขอบพระคุณหลายๆ นำเสนออยู่นำบ้านนั่นแหล้วเพิ่นม่วนแหล้วเนาะลีซอนั่นแหล้วตากฝน ตาลีโตน้องคือหยังนี่เพิ่นนี่ก็กัดหางเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใด สิเอามาอยู่นำกันก็ย้านเพิ่นกัดหางน้องด้วนเนาะ กินแต่อาหารกินอิ่มกินคักมื้อนี้ กินหมดมื้อ กินบ่ได้เซาเลยแหล้วลำไยนี่ โอ้ยฝนก็ตกรินๆก็เป็นไข้เป็นหวัดคือว่าแหละเนาะ ไปตัดหญ้าก็ไปตัดหญ้าพาฝน บ่ไปตัดก็บ่มีหยังกินฝนก็รินๆหมดมื้อบ่เซาจักเทื่อ ได้สับปะรดนำเขาเจ้ามาให้เพิ่น ห้าหก ต้นวะ <laughs> เปลี่ยนกันกับอันนั้น คนละรถไถกับอ้อย เปลี่ยนให้เพิ่น สร้างโตผู้ที่ว่าสิให้ลำไยไป ไปหานั่นล่ะเพิ่นมาขอ อัน อ้อยนำแต่เพิ่นก็ขนสับปะรดมาเปลี่ยนให้แหน่ ก็บำรุงเพิ่นไว้ล่ะว่าเบิ่งแล้วเพิ่นบ่ทันได้ตกหายตกมัน เอาอ้อยไปบำรุงเพิ่นไว้ แต่เพิ่นก็เอาสับปะรดมาให้ลำไย เปลี่ยนกัน นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่ง เบิ่งแหน่เพิ่นกินสับปะรด เปลี่ยนอาหารตลอดละลำไยนี่เพิ่นสบาย สบายกว่าหมู่คือน้องลำไยนี่ล่ะ อ้ายลีซอก็ตากฝนเบิ่งแหน่ฝนพู้น ฝนรินหมดมื้อเดะจ้ะ ฝนนี่บ่ได้เซาบ่ได้อยู่ได้เซาเลยฝนนี่รินหมดมื้อไปตัดหญ้าก็ตัดหญ้า ทั้งฝนริน เบิ่งตาน้องลำไยเด้อ เบิ่งตาลิโตนน้องแหน่เด้อจ้า รักน้องแหน่เด้อ ฝากดูแลน้องนำแหน่ เบิ่งปากเพิ่น เอ้อ กินเป็นตาแซ่บอีหลีลำไยนี่ เบิ่งความอ้วนเพิ่น บึกเลยเด้น้องลำไยนี่ ขาตีน ขนเป็นตาหน่ายอีหลี กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อจ้าที่สนับสนุนอาหารเข้ามาให้น้องได้มีอยู่มีกินเนาะ กราบขอบพระคุณหลายหลาย ถ่ายข้างข้างถ่ายข้างหน้าข้างหลังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งน้องลำไยคักคัก เบิ่งซุมื้อเนาะ อยู่ม่วนคักลำไยบ่ได้หนาวบ่ได้นี่แล้ว มีเรือนอยู่เนาะ ไปเบิ่งลีซอวั่งหนึ่งก็ถ่ายรูปบ่ได้มันฝนเนาะ ฝนก็แรงเติบอยู่แล้ววั่งหนึ่งก็เลยบ่ได้ถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งถ่ายแต่ยามเช้าที่เบิ่งผ่านไปล่ะจ้าก็เลยเข้ามาถ่ายนำลำไยนำร่มให้พ่อแม่พี่น้องเราได้เบิ่ง มันฝน <laughs> ฝนแรงเติบเลยหมออยู่นำนำทุ่งเนาะ เห็นเราก็แล่นเข้าไปกระโดดสองขาสามขาออกมาแหละเนาะ เห็นขนอาหารไปให้ เห็นขนอ้อยไปให้กับหญ้าไปให้วั่งหนึ่ง แล่นออกมาแต่มันฝนก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเราได้เบิ่ง กลับมาถ่ายลำไยมาให้พี่น้องได้นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่ง เบิ่งแต่ลำไยไปก่อนเด้อจ้า เพราะว่าลีซอมันถูกฝนมันถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้โอ้ย กินเป็นตาแซ่บลำไยนี่แหม เพราะว่าเหลือพายุอีกลูกหนึ่งอีก โอ้ย จักข้าวสิถูกน้ำท่วมก็บ่จัก ข้าวก็กำลังงามเนาะ ไปเห็นข้าวแล้วก็ย้านน้ำท่วมก็พ้องกันหวัดดีแน่จ้า อ่า โอ้ย กินเป็นตาแซ่บลำไยนี่หวัดดีสวย หวัดดีสวยหน่อยเร็ว หวัดดีสวย อ่ะ ทักทายพ่อแม่พี่น้อง หวัดดีสวย หวัดดีอีก หวัดดีอีกเร็ว หวัดดีสวย อ่ะ หวัดดีเด้อจ้า เพิ่นว่าซั่นเด้ ลำไย เพิ่นเอามาเปลี่ยนให้ก็บ่หลายเนาะ แค่นี้แหละก็แบ่งไปให้ลีซอแหน่ คนละครึ่ง กินมื้อนี้ก็หมดแล้วจ้า <laughs> มื้ออื่นก็ กินอ้อยกินหญ้าเราคือเก่า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนหญ้ากับอ้อยมาให้เด้อจ้า กราบขอบพระคุณหลายหลาย พอมีให้น้องได้กิน ได้ต่อซอมหญ้าน้องสิใหญ่ก็คือว่าล่ะจ้า กราบขอบคุณหลายหลายเด้อ ขอให้ประสบความสุขความเจริญในชีวิตครอบครัวสุผู้สุคนเด้อจ้า ฝนก็บ่เซาจักเทื่อเนาะ อ่า มื้อนี้ก็ขอนำเสนอลำไยเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า กราบขอบพระคุณหลายหลาย สวัสดีค่ะ